ครับ ท่านยังไม่ได้เอ่ยปาก
ไหนว่าไงว่ามา
งดโทษให้ผม
เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่มาจากไหนยังไงกราบเรียนท่านชื่ออะไร
ผมมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เคยพูดจาสบประมาทท่านหลายครั้งหลายหน แล้วก็3 เดือนก่อนผมยังพูดจาชัดเจน เดี๋ยวนี้กลายเป็น พูดไม่ได้แล้ว ขอความกรุณาหลวงตา งดโทษให้ผมด้วยครับ
เรามีอะไรล่ะเราจะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้ดีละ เรื่องอะไร
เขามาจากกรุงเทพ เขาเข้าใจว่า เขาเคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตา
เขาเคยเข้าใจว่า
เขาเคย เข้าใจว่าเขาเคย พูดจาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาตอนนี้ก็เลยมาขอขมา หลวงตาเพราะว่าเขาบอกสาเหตุนั้น
คำไหน เป็นคำประมาทไม่ประมาทเราว่ามาที่เป็นคำไหนประมาทหรือไม่ประมาท
อ้าวประมาทว่ายังไง
ผมว่า ทุกคนบอกว่าหลวงตาเสร็จกิจแล้วผมว่าไม่หรอก ผมผ่าน วัดหลวงตาหลายครั้งไม่เคยจะนึกเข้ามากับท่าน แม้แต่ เณร อายุ10 ขวบ ผมก็ยังกราบ แต่ไม่เคยศรัทธาหลวงตาเลย กล่าวเช่นนี้หลายครั้ง
เอาว่า ว่าฟัง
เขาได้ยินข่าวมาว่าหลวงตาเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะว่าหลวงตา
ปีก่อน
เมื่อ7 ปีก่อนนี้เขาผ่านมาที่วัดบ่อยๆนี่เขาก็ไม่เข้ามากราบเขาก็บอกว่า แม้แต่เณรเนี่ยเขาก็กราบแต่หลวงตาเขาไม่เข้ามากราบ แล้วก็ พูดไม่ชัดเลยครับ นี่เลยพูดไม่ชัดเขาเลยมา
ใครพูดไม่ชัด
นี่ฮะ เขาเลยมาขอขมาหลวงตา
เขาพูดไม่ชัดเป็นยังไงจึงต้องมาขอมา
พิจารณาแล้วเห็นว่า
ก็เขาดีๆอยู่ไม่เป็นอะไรเขาไปคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้ พูดจาอย่างนี้แหละครับไม่ชัด
พูดก็ไม่ชัด
นี่นะพูดอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเขาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาจึงมาขอขมาครับ
อ๋อ
ในชีวิตผมก็ทำบุญมาเยอะ ผมสร้างพระไตรปิฎกมา20 กว่าล้านบาท ผม
บุญยังช่วย
ทำบุญในพระพุทธศาสนามามากกว่า40 ล้านบาทสร้างโรงพยาบาลต่างๆพิจารณาเห็นว่ามีแต่เรื่องนี้ ที่ผมทำบาป
ว่าไง
ได้
เขาบอกเขาทำบุญมามาก สร้างพระไตรปิฎกก็มาก20 ล้าน
อะไร
ทำบุญเขาทำบุญมาตลอดแล้วก็สร้างพระไตรปิฎกเขาว่าคิดแล้วเป็นเงิน20 ล้านบาทได้เขาคิดดูแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาพูดจาไม่ชัดไม่ดีแบบนี้ก็มีเรื่องเดียวถึงมาขอขมาครับ
มาขอขมากับเราว่าอะไร
ครับครับ
เพราะอะไรกับเราถึงขอขมา
ก็เมื่อกี้นี่ฮะที่บอกเขาประมาทพลาดพลั้งเขาบอกหลวงตาไม่เมตตาคนให้เสมอกัน หลวงตาให้อภัยเขาไหมครับเขาจะได้
เหรอ
เขายังติดใจหลวงตาให้อภัยไหมให้ไหมเขาไหมครับ
ให้
ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
คิด ผิดมาบ้างก็คิดใหม่ใช่ไหมเท่านั้นเอง
เขาบอก ท่านบอกให้คิดใหม่ได้
อยาก
คิดใหม่
เมื่อ2 วันก่อนผม
ฮะ
ไปกับ
หมายว่าไง
พระอาจารย์ คุยที่วัดดันวิเวก
ไปกราบอาจารย์ทุยครับ
ท่านก็
ฮะ
ไปกราบท่านอาจารย์ทุย ที่วัดดงศรีชมพูครับ
ครับ ท่านก็ เรียกว่า ผมต้องมาวัดป่าบ้านตา มากราบหลวงตา แล้วก็ ทุกอย่างจะดีเอง
มาแล้วใช้ได้แล้ว
พอ